ผมมือหน่อยมาอ้างช่องยา เดี๋ยว ฮอน ไลฟ์ผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านครับผมพบกับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคน วันนี้ ผมมาบ้านปอบ ที่แฝดใหญ่มารอบที่แล้ว อ่า ก็คือเข้ามาหายายปอบนะ ไม่รู้ว่าวันเนี้ยที่ผมจะมาเนี่ยจะเจอแบบแฝดใหญ่หรือเปล่าหรือว่าเขาจะทำอะไรผมหรือเปล่านะผมว่า ผมก็เลยลองมาดูนะแฝดใหญ่ไม่ได้มามาคนเดียวเลยลุยคนเดียวเลย คนนี้ก็เป็นศาลที่จะอยู่หน้าบ้านของปอบนะทุกคน ถ้า ยังไงก็ไป ไป ข้างในกันว่าจะเจอยายปอบหรือเปล่าไปทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไปครับพี่ๆนี่เป็นศาล ศาลของยายปอบ ตั้งไว้หน้าบ้านนะทุกคน แต่ก็จะมีพวก หุ่นพวกตุ๊กตาหุ่นนะ ดูเป็นพวกน้ำส้มด้วยแล้วก็เป็นหินเหมือนเป็นหินหินแร่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็กราบก่อนนะผมขอไหว้ก่อนเพราะว่าผม มาแบบไม่ได้ลบหลู่นะ บรรยากาศคือแบบวังเวงมากทุกคนแล้วเป็นช่วงหน้าหนาวแบบมันจะเย็นแบบผิดปกติมาก เย็นกว่าปกติ ซึ่งวันนี้ผมมาคนเดียวเนี่ยไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะไม่รู้ว่า ถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากจะเข้าใกล้นะถ้าถ้าได้เจอนะแต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ เนี่ย ตรงนั้นอะจะเป็นทางที่ ยายปอบอะชอบออกมาทุกคน ไม่รู้ข้างในมีอะไรนะผมอยากจะรู้เหมือนกันแต่ไม่รู้แฝดใหญ่เข้าไปเจออะไรบ้างนะ ไปดูกัน ว่าข้างในมีอะไรกันแน่ ผมเห็นยายปอบเดินมาบ่อยมาก แม่งโคตรวังเวงทุกคน ทุกคนมันก็ สายสิญจน์อะไรอะ ก็ไม่ได้มีอะไรทุกคน แต่มันวังเวงมากๆทุกคนมันโคตรวังเวงเลย มันคืออะไรอะสายสิญจน์อะไรอะผูกอะไรไว้ ขนลุกอะทุกคน ทุกคนมันเริ่มเย็นๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันเย็นมากเลย มีคนอยู่ไหมครับ เป็นที่จุดธูปกันทุกคน ข้างล่างก็เป็นเป็นแบบห้วยนะน้ำป่า ฮัลโหลมีคนอยู่ไหมครับ ทำไมมันเงียบๆอะทุกคนแต่ว่า อากาศมันเย็นมากๆอะมันเย็นแบบผิดปกติอะ ผมเข้ามานี่คือรู้สึกรู้สึกว่ามันเย็นแล้วก็แบบ เย็นตัวทั้งตัวเลยอะ โอเคพี่ เดี๋ยวผมลองเดินสำรวจรอบบ้านดูนะ นี่เป็นห้วยทุกคน น้ำแรงมากช่วงนี้หน้าฝนทุกคน เฮ้ย คน อะไรอะปอบเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย ทุกคน ผมมือ นี่คนแรก ใช่ไหมทุกคน คนเขาไปไหนเขาบอกเขาใส่หัวทุกคน นี่ใครอะมือ คน เดินมาบ้านไหม คนต้องถอยห่างผมมันใกล้อยู่ไกลนะ ใช่คนเดียวกันไหมทุกคนใช่คนเดียวกับที่ไฟใหญ่เจอไหมหรือว่าที่เรามาเรามาแล้วก็เจอแบบตัวนี้ไหม ผมเออ น้องมีอ่ะ ผมถามว่ากินข้าวยังนะเขาบอกว่ายังไม่กินนะ นี่สวิมีอ่ะ ผมหิวข้าวไหมเขาบอกเขาไม่หิวนะ นั่นแหละ ทุกคนเขายื่นอะไรมาให้ผมไม่รู้นะ ไม่รู้เขายื่นอะไรมาให้ผมนะ นั่นแหละมือเพื่อนนั่นแหละ นั่นแหละ คนเขายื่นของมาให้ผมนะไม่รู้เป็นอะไรนะ ผมไม่กล้าเข้าไปทุกคน ผมไม่รู้เขาจะให้อะไรผมนะ อะไรอ่ะมันคืออะไรทุกคน แค่นั้นแหละ จะรีบบ้าเอ๊ะ เดี๋ยวมาไอ้เอ๊ะ ผมบอกผมไม่กล้าไปนะ ผมถามว่าจะกัดผมไหมเขาบอกเขาไม่กัด ลองลองเข้าไปนะนั่นแหละครับมึง อะไรทุกคน มันคืออะไรอ่ะ แค่นั้นแหละ เพื่อเฉลย เนี่ยเฉย ทุกคนถามว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาไม่บอกแล้วก็เขาถามว่าเป็นของใครเขาบอกเป็นของเขา เดี๋ยวพี่ยังเหรอ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไว้ทุกคนผมไม่อยากถือกล้องไปอันตราย นั่นแหละ ไปปะ ไว้ คุณเชื่อเหรอ คน มันคืออะไรทุกคน เนี่ยขอให้ผมมาเร็วๆแหละ เอ้า ของผมมาเนี่ยมันคือกำไลเหรอกับไอเนี้ยคืออะไรทุกคนรากไม้เหรอ รากไม้โบราณเหรอ นี่แหละมึง นางช่างยานางจะใส่ยา คนถามว่ากินของสดไหมเขาบอกกินกินไก่ไหมเขาบอกกิน คืนนี้ทุกคนผมจะพามา เอาไก่มาให้เขากินทุกคน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายพี่ๆดูนะว่าคืนนี้เขาจะกินไก่ที่ผมให้หรือเปล่า ทุกคน พี่ๆช่วยดูให้ผมทีว่ามันคืออะไร รากไม้โบราณเหรอ อืมกลิ่นฉุนๆนะ กำไร มันคือกำไรแบบไหนอะ คนมาอีกแล้ว เมื่อเนื้อเพื่อนเยี่ยมมาแล้วโย มึงให้ผมทำไมเนี่ยเนื้อเพื่อนเยี่ยมมาเลย ผมถามว่าให้ผมทำไม มีอะไรหรือเปล่า เขาก็ไม่พูดนะทุกคน เดี๋ยวว่าอะไร เหมือนเขาเศร้าๆทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะสื่อถึงอะไรนะเขาให้ผมมาเนี่ย อโยเนี่ยเพื่อนยืนนะเนมเอ๊ะ เขาบอกว่าที่ให้ผมมาเขาไม่เอาหรอ เขาบอกเขาไม่เอาเขาอยากให้ผม ผมไม่รู้ว่าที่เขาให้ผมมาสื่อถึงอะไรนะ ผมเมื่อเนี่ยมาอ้างช่องยา เดี๋ยวเราเนยเดี๋ยวเก็บช่องเหนือ ผมถามว่ากินไก่ไหมเขาบอกว่ากินแล้วผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมนำไก่มาให้นะ ถูกเครื่องทุกคน เดี๋ยวเขาแหละ ทุกคน เขา สะบกสะบัดมือแบบว่าไม่ให้ผมกลับไม่ให้ผมไปด้วยนะไล่ผมกลับ รีชิบะ
ไปเที่ยว
ทุกคนเขาไล่ผมกลับนะเขาบอกกลับได้แล้ว ผมลองเดินตามไปนะ ไม่รู้ว่าข้างในนี่มีอะไรนะทำไมเขาเดินเข้าไปบ่อยจังออกมาทางนี้ด้วยซ้ำ เขาถือไม้มันจะไล่ให้ผมกลับ มีอะไรทุกคนข้างในมีอะไรอะ คน ไล่ผม ไล่ผมมา คน ไล่ผมออกมา โอเคเดี๋ยวจะผมขอตัวกลับก่อนนะทุกคนผมไม่ตามไปแล้วอันตราย เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนไว้เจอไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนผมพูดไม่ถูกคนเนี้ยเสียงติดอ่างหมดแล้วไปทุกคนไปไป